ทำไมเราต้องระวังวงเล็บในเลขยกกำลังด้วย ก่อนที่จะไปหาคำตอบ เราต้องรู้ก่อนว่าเลขยกกำลังนั้นหมายถึงอะไร เมื่อ a แทนจำนวนใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็ม a ยกกำลัง n หมายถึง a คูณกันไปเรื่อยๆ ทั้งหมด n ตัวค่ะ a ยกกำลัง n เป็นเลขยกกำลัง เรียก a ว่าฐาน เรียก n ว่าเลขชี้กำลัง สามารถอ่านได้สองแบบค่ะ a ยกกำลัง n แบบที่สองอ่านว่า a กำลัง n ค่ะ เช่น สาม ยกกำลังสี่ หมายถึง สาม คูณกัน สี่ ตัว หรือ สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม สาม นั้นเป็นฐาน สี่ เป็นเลขชี้กำลังนั่นเอง สามารถอ่านได้สองแบบคือ สาม ยกกำลังสี่ และ สาม กำลังสี่ เรามาพูดในส่วนของฐานกัน ฐานของเราอาจจะเป็นจำนวนเต็มบวก เต็มลบ หรือเศษส่วนหรือทศนิยมนั่นเอง เช่น สอง ยกกำลังสาม หมายถึง สอง คูณกัน สาม ตัว หรือ สอง คูณ สอง คูณ สอง มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเอง สอง นั้นคือฐานเป็นจำนวนเต็มนั่นเอง ตัวอย่างต่อมา ลบสาม ยกกำลังสี่ หมายถึง ลบสาม คูณลบสาม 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 หรือลบสาม คูณกัน สี่ ตัวนั่นเอง มีค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ลบสาม เนี่ยจะหมายถึงตัวที่เป็นฐานที่เป็นจำนวนเต็มลบนั่นเอง สังเกตไหมว่าทำไมเราต้องใส่วงเล็บที่ฐานด้วย ถ้าไม่ใส่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ความหมายจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า อย่างเช่น ลบสาม กำลังสี่ หมายถึงจำนวนตรงข้ามของ สาม กำลังสี่ หรือลบของ สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม จะมีค่าเท่ากับลบแปดสิบเอ็ด นั่นเอง จะเห็นไหมว่าคำตอบของ สอง ตัวอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเข้าไปเนี่ย เครื่องหมายลบเนี่ยจะไม่ถูกไปยกกำลังด้วยนั่นเอง จะทำให้คำตอบของลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ไม่เท่ากับลบสามกำลังสี่ ทีนี้เวลาอ่านอ่านเหมือนกันไหม อ่านไม่เหมือนกันค่ะ แบบแรกจะอ่านว่าลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ แบบที่สองจะอ่านว่าลบสามกำลังสี่นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฐานที่เป็นเศษส่วน เช่น เศษสามส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสอง หมายถึงเศษสามส่วนห้าคูณเศษสามส่วนห้ามีค่าเท่ากับเก้าส่วนยี่สิบห้านั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่วงเล็บล่ะ เศษสามยกกำลังสองส่วนห้าหมายถึงเศษสามคูณสามส่วนห้านั่นเอง มีค่าเท่ากับเก้าส่วนห้า จะเห็นไหมว่าถ้าเราไม่ได้ใส่วงเล็บเข้าไปในฐานที่เป็นเศษส่วนจะเกิดอะไรขึ้น มันจะยกกำลังแค่ตัวเศษนั่นเอง ตัวส่วนจะไม่ยกกำลัง สรุปได้ว่าเศษสามส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสองไม่เท่ากับเศษสามยกกำลังสองส่วนห้านั่นเอง อ่านเหมือนกันไหม อ่านไม่เหมือนกันค่ะ แบบแรกจะอ่านว่าเศษสามส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสอง แบบที่สองจะอ่านว่าเศษสามยกกำลังสองส่วนห้านั่นเอง ทีนี้เด็กๆพอจะเข้าใจไหมว่าทำไมเราถึงต้องระวังวงเล็บในเลขยกกำลังด้วย ฝากไว้ให้คิดนะคะ ลบเศษสองส่วนสามยกกำลังสามมีค่าเท่ากับลบเศษสองยกกำลังสามส่วนสามหรือไม่ค่ะ